คุณหมอ ขอเล่า
สวัสดีครับ ผมนายสัตวแพทย์นรภัทร ตริยา สัตวแพทย์วิชาการอาวุโสสัตว์ปีก ฝ่ายบริการวิชาการกลุ่มธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมเครือเบทาโกรครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าประเทศไทยมีสภาพอากาศแบบร้อนชื้นเกือบตลอดทั้งปี ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงสัตว์ปีก เนื่องจากจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพและผลผลิตที่ได้จากสัตว์ปีกครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายในหัวข้อความชื้นในอากาศสูงที่ส่งผลกระทบต่อการเลี้ยงสัตว์ปีกครับ ความชื้นหรือ humidity คือน้ำที่อยู่ในสถานะแก๊ส ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ลอยตัวปะปนกับแก๊สต่างๆ และฝุ่นที่เป็นของแข็งอยู่ในอากาศ ในระบบการเลี้ยงสัตว์ปีก เรานิยมใช้ค่าความชื้นสัมพัทธ์หรือ relative humidity ในการวัดค่าเพื่อบ่งบอกปริมาณความชื้นที่อยู่ในอากาศ ความชื้นสัมพัทธ์คือสัดส่วนของปริมาณไอน้ำที่มีอยู่ในอากาศ ต่อความสามารถที่อากาศสามารถบรรจุน้ำไว้ได้นะ มีหน่วยวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ค่าความชื้นสัมพัทธ์ที่แนะนำสำหรับการเลี้ยงสัตว์ปีกควรมีค่าอยู่ในช่วง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กรณีที่ความชื้นสัมพัทธ์ในอากาศต่ำหรือสูงเกินไป ก็จะส่งผลต่อสุขภาพสัตว์ปีกได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่ความชื้นสัมพัทธ์ในอากาศต่ำจะส่งผลทำให้ไก่สูญเสียน้ำออกจากเยื่อเมือกต่างๆ นอกจากนี้ยังทำให้สภาพแวดล้อมมีความแห้งนะครับ แล้วก็จะส่งผลทำให้อากาศมีปริมาณฝุ่นมากขึ้น ทำให้เกิดการระคายเคือง ส่งผลให้เกิดการอักเสบในระบบทางเดินหายใจของสัตว์ปีกได้ ในทางตรงกันข้าม เมื่อความชื้นในอากาศสูงมากเกินไป ก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพสัตว์ และการให้ผลผลิตของสัตว์ปีกได้ ดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ภาวะความเครียดจากความร้อนหรือ heat stress คือภาวะที่ร่างกายไก่ไม่สามารถควบคุมสมดุล ระหว่างความร้อนที่ร่างกายสร้างขึ้น กับการระบายความร้อนออกจากร่างกายได้ โดยความชื้นสูงมีผลทำให้สัตว์ปีกระบายความร้อนผ่านการระเหยของน้ำออกจากร่างกายได้ยากขึ้น ร่วมกับปัจจัยอื่นเช่น ความหนาแน่นของการเลี้ยง การระบายอากาศที่ไม่ดี ก็จะส่งผลทำให้สัตว์ปีกป่วยและตายได้มากขึ้นครับ ในไก่เนื้อ ปัญหาดังกล่าวจะมีผลกระทบทำให้อัตราการเจริญเติบโตลดลง คุณภาพซากแย่ลง สำหรับในไก่ไข่ ก็จะทำให้ผลผลิตไข่ลดลง น้ำหนักไข่ลดลง คุณภาพเปลือกไข่แย่ลง อาจจะพบลักษณะไข่เปลือกบาง เปราะแตกง่ายมากขึ้นนะครับ ถ้าปัญหาความเครียดจากความร้อนไม่ได้รับการแก้ไขภายในช่วงเวลาที่เหมาะสม สัตว์ปีกไม่สามารถรักษาสมดุลของอุณหภูมิร่างกายไว้ได้ ก็จะทำให้สัตว์ปีกตายจากภาวะฮีทสโตรกได้นะครับ ข้อที่สอง จะพบอัตราการป่วยและอัตราการตายสูงขึ้นจากข้อที่ผ่านมานะครับ การทำงานของระบบร่างกายต่างๆจะทำงานได้ผิดปกติไม่ว่าจะเป็นระบบภูมิคุ้มกันระบบต่อมไร้ท่อหรือฮอร์โมนระบบหายใจระบบทางเดินอาหารทุกระบบของร่างกายสัตว์จะทำงานสอดคล้องกันเกิดทำงานผิดปกติจะทำให้สัตว์ปีกป่วยได้ง่ายขึ้นและตายในที่สุดปัญหาการป่วยที่พบบ่อยครั้งจากความชื้นในอากาศสูงครับคือปัญหาระบบทางเดินหายใจจะพบเสียงหวัดมีน้ำมูกและมีการอักเสบของทางเดินหายใจและปัญหาในระบบทางเดินอาหารเช่นปัญหาไก่ถ่ายเหลว เกิดการอักเสบและติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารจากเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนได้ครับข้อที่สามนะครับ ปัญหาสิ่งปูรองเปียกชื้นและการสะสมของแก๊สแอมโมเนียในโรงเรือนสูงนะครับสำหรับรูปแบบการเลี้ยงไก่แบบปล่อยอิสระ ที่ใช้แกลบหรือวัสดุเหลือใช้ต่างๆมาปูรองพื้นโรงเรือน ในสภาพอากาศที่มีความชื้นสูงจะทำให้สิ่งปูรองจะทำให้สิ่งปูรองดังกล่าวเปียกชื้นได้ง่ายขึ้น และเกิดการสะสมของแก๊สแอมโมเนียซึ่งมีความเป็นพิษทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อเมือกของสัตว์ได้ครับ ส่วนในโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ปีกที่ที่เลี้ยงไก่บนกรงหรือบนพื้นสแลตก็สามารถเกิดการสะสมของแก๊สแอมโมเนียได้เช่นเดียวกันนะครับ จากการสะสมของมูลสัตว์ใต้กรงหรือใต้พื้นสแลตนั่นเองโดยปัญหาดังกล่าวจะรุนแรงเพิ่มขึ้น เมื่อลักษณะมูลสัตว์นะครับมีความ มีความเหลวและมีปริมาณน้ำมากก็จะทำให้เกิดการหมักหมมและสะสมของแก๊สแอมโมเนียเพิ่มขึ้นได้ครับข้อที่สี่นะครับ สภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูง เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของจุลชีพต่างๆเช่นเชื้อแบคทีเรียก่อโรคหรือเชื้อรา ยกตัวอย่างนะครับ เชื้อราจะยิ่งมีอัตราการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้น อย่างรวดเร็วเลย เมื่อระดับความชื้นสัมพัทธ์ในอากาศมีค่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปข้อที่ห้านะครับจากข้อที่ผ่านมาอัตราการเจริญเติบโตของเชื้อราที่เพิ่มขึ้นนั้นสำหรับเชื้อราในกลุ่มที่สำคัญเช่นเชื้อราในตระกูลแอสเปอร์จิลัสเพนิซิเลียมหรือหรือฟูซาเรียมนะครับเชื้อราในกลุ่มดังกล่าวนี้ครับจะสามารถผลิตสารพิษจากเชื้อราขึ้นมาได้หลากหลายชนิดเลยครับสารพิษจากเชื้อราดังกล่าวนะครับเมื่อสัตว์ปีกได้รับสะสมเข้าไปในร่างกายในปริมาณที่พอสมควรแล้วก็จะส่งผลกระทบทั้งทางด้านสุขภาพสัตว์และผลผลิตจากสัตว์ได้เช่นเดียวกันครับตัวอย่างเช่นสารพิษจากเชื้อรากลุ่มอะฟลาท็อกซินจะรุนแรงโดยเฉพาะในเป็ดสามารถทำให้เป็ดตายได้ และในไก่นะครับจะมีผลไปทำลายในส่วนของตับระบบทางเดินอาหารทำให้ผลผลิตลดลงภูมิคุ้มกันทำงานบกพร่องนะครับ เมื่อได้รับในปริมาณที่สูงก็สามารถทำให้ไก่ตายได้เช่นเดียวกันครับ หรือสารพิษในกลุ่ม ที ทู ท็อกซิน จะส่งผลทำให้สัตว์เกิดแผลเนื้อตายบริเวณมุมปาก ทำให้ อัตราการกินอาหารได้ลดลงนะครับแล้วก็ผลผลิตลดลงตามลำดับนะครับนอกจากนี้ยังมีสารพิษจากเชื้อรามากมายอีกหลาย นอกจากนี้ยังมีสารพิษจากเชื้อราที่สำคัญอีกมากมายหลายชนิดนะครับที่ส่งผลกระทบต่อสัตว์ปีกโดยทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาดังกล่าวได้ในช่องทางการรับชมนี้ในครั้งถัดไปนะครับข้อที่หกนะครับสำหรับไก่เนื้อนะครับปัญหาความชื้นสูงจะส่งผลทำให้คุณภาพซากที่ส่งเข้าโรงฆ่าสัตว์มีคุณภาพซากที่แย่ลงเช่น การพบปัญหาผิวหนังหน้าอกอักเสบนะครับ ข้อขาด้านนะครับ หรือฝ่าเท้าเป็นแผลหลุม ซึ่งจะส่งผลทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่เนื้อ ถูกหักราคาขายซากไก่ได้ครับ จากที่กล่าวมาแล้วนะครับ ทุกท่านจะสังเกตเห็นได้ว่าปัญหาความชื้นสูงนั้น จะส่งผลกระทบมากมายต่อการเลี้ยงสัตว์ปีกเลย แล้วท่านรู้ไหมว่า ความชื้นที่ในพื้นที่เลี้ยงสัตว์มาจากส่วนใดได้บ้าง ส่วนแรกเลยนะครับ ก็มาจากตัวสัตว์ที่ท่านเลี้ยงนั่นแหละครับ สัตว์ปีกนะครับ เป็นสัตว์ที่ไม่มีต่อมเหงื่อนะครับ จึงใช้วิธีการหายใจเพื่อขับความร้อนออกจากร่างกายนะครับ ผ่านการระเหยของน้ำออกจากร่างกาย ซึ่งทำให้ในพื้นที่เลี้ยงสัตว์ครับ มีความร้อนที่สูงขึ้น มีความชื้นสูงขึ้น นอกจากนี้การขับถ่ายของสัตว์เองนะครับ ก็ยังสามารถขับน้ำออกมาในพื้นที่การเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะครับ ส่วนที่สองนะครับ มาจากการจัดการโรงเรือนนั่นแหละครับ เช่น อุปกรณ์การให้น้ำต่างๆนะครับ ควรมีการควรมีการบำรุงรักษาหมั่นตรวจสอบนะครับ ไม่ให้อุปกรณ์ต่างๆรั่วซึมนะครับ หรือรูปแบบการ เลี้ยงไก่นะครับ แบบโรงเรือน อี วี เอ พี นะครับ ก็ซึ่งจะใช้น้ำครับ เป็นตัวทำความเย็นให้ระบบนะครับ การจัดการการระบายอากาศในพื้นที่เลี้ยงสัตว์เองนะครับ ทุกอย่างก็จะมีผลทำให้ความชื้นในโรงเรือนสูงขึ้นนะครับ โดยถ้าในโรงเรือนมีระบบการระบายอากาศที่ดีนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยช่วยลดปริมาณความชื้นในโรงเรือนได้ดีที่สุดนะครับ ปัจจัยสุดท้ายนะครับ คือปัจจัยจากภายนอกโรงเรือนนะครับ เช่นกรณี ในช่วงที่ฝนตกนะครับ ก็จะทำให้ความชื้นในอากาศสูงขึ้นอย่างแน่นอนครับ และเราจะมีวิธีการควบคุมความชื้นในโรงเรือนได้อย่างไร อย่างแรกเลยนะครับ ระบบการเลี้ยงนะครับ ถ้าเป็นโรงเรือนระบบ อี วี เอ พี ต้องมีระบบการบำรุงรักษานะครับ มันตรวจสอบอุปกรณ์การทำงานต่างๆนะครับ อย่างสม่ำเสมอ มันตรวจสอบสุขภาพสัตว์นะครับ และพฤติกรรมที่สัตว์แสดงออกนะครับ ตรวจสอบลักษณะมูลไก่นะครับ ไม่ให้เหลวเกินไปเพื่อหาวิธีแก้ไขได้ทันเวลานะครับ หรือถ้าพบสัตว์หอบจากอากาศร้อนนะครับ ก็จะส่งผลทางอ้อมทำให้ปริมาณความชื้น ในอากาศสูงขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ ในโรงเรือนนะครับที่มีสิ่งปูรองนะครับ มันตรวจสอบสภาพสิ่งปูรองนะครับ และควรมีสิ่งปูรองสำรองไว้ใช้ในกรณีที่พบว่าสิ่งปูรองเก่านะครับ เกิดความชื้นขึ้นนะครับ ก็สามารถเติมสิ่งปูรองใหม่เข้าไปเสริมได้อย่างทันท่วงทีนะครับ และสุดท้ายเลยนะครับ ควบคุมความหนาแน่นในการเลี้ยงสัตว์ให้เหมาะสมนะครับ ตามสายพันธุ์ ช่วงอายุ และรูปแบบการเลี้ยงสัตว์ครับผมสำหรับเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความชื้นสูงที่มีผลกระทบต่อการเลี้ยงไก่ในครั้งนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถกดติดตามรับฟังเนื้อหาดีๆแบบนี้ได้ ใน อี พี ถัดๆไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ Betagro Agro Solution ในทุกช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับการทำฟาร์มด้วยนะคะ